นี่เนี่ยบ้านนี่จะเล่าเรื่องบ้านให้ฟังท่านผู้ชม
เออเห็นไหมบ้านอยู่เป็นระเบียบเลยนะเออ
เอาพี่ผู้ชมทิ้งไปคือบ้านเนี่ยนะเขาทำอย่างนี้ เราต้องให้ อันนี้ของใครทำวะอันนี้ หน่วยงานเราใครอันนี้ใครวะของเปรม
อ่า มีปตท
กรมอะไร
ด้วยมีอะไรด้วยแล้วก็มีกระทรวงพม
การอะไรของเรากระทรวงพมเรานี่แหละ
อ่า
กับกทม เราก็หลายหลายหน่วยงานเนี่ยก็เข้ามาดูมาจัดการว่าพื้นที่นี้เป็นของใครก่อน
อืม
พื้นที่นี้เป็นของใครมีบ้านเลขที่หรือไม่
อืม
ลำดับแรกก่อนเลยนะ
อืม
แล้วก็ลงไป เอาเจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปหาประชาชนว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยมีกี่ครัวเรือน
อืม อืม
มีบ้านเลขที่หรือไม่ แล้วถ้าเรารื้อเราก็ทำโมเดล
อืม
เอาโมเดลเนี่ยนี่ไงในหลวงไปเปิดเอาโมเดลเนี่ย อุ้มไปให้ประชาชนดูในพื้นที่
อืม
ว่าบ้านจะออกมาเป็นสีนี้หลังคาอย่างนี้หน้าตาแบบนี้โอ้โหพอช
พชก็เคหะไอ้แค่เนี้ยพมนั่นแหละ
พมนั่นแหละเธอดูพระราชินีแต่งตัวสวยมาก
อ่า เออ
ทรงสวยมากงามมาก
เรียบเรียบแต่สวย
งามมากนี่ไงวิธี
อืม
คือฉันไม่อยากที่จะให้ใครมาเปรียบเทียบกับพระราชินีนะ
อืม
แต่ให้ดูวิธีแต่งองค์ของพระองค์ถ้าข้างบนลายข้างล่างเรียบ
อืม
ใช่ไหมจ๊ะ แล้วดูอะแล้วดูพระเจ้าอยู่หัวสง่างามมาก
อืม
แล้วคือเนี่ยเขาก็จะเอาโมเดลเนี่ยจ้ะเอาไปให้ประชาชนดู
อ่า
ใช่ไหมโมเดลเนี่ยถูกแก้ คือแก้ตั้งแต่ความคิดของพอช.ก่อน
อืม
พลเอกประยุทธ์นี่แก้บอกว่าเราจะไม่สร้างบ้านแบบบ้านแบบศาลพระภูมิใหญ่นะ
อ่าอ่า
บ้านคือบ้าน
อ่า
บ้านห้องนอนต้องใหญ่นอนได้มีที่เดินมีที่กินมีที่ทำอาหารแล้วสร้างให้เขาให้เสร็จให้จบไม่ต้อง
อ่า
มาต่อเติมทีหลัง
อืม
ใช่ไหมแล้วก็สร้างสีให้เรียบจะได้ไม่ต้องมาทาสีใหม่แล้วก็ให้มีด้านหน้าให้คนเดินไปเดินมาได้
อืม
ปลอดภัยแล้วก็สร้างทางเดิน
อืม
ก็ต้องเอาพอช.เนี่ยก็เอาโครงการนี้เอาไปให้นายกดู
อืม
นายกดูเสร็จปุ๊บขยับขยายแล้วให้อะไรรู้ไหมคือนายกเป็นทหารไงเธอเห็นบ้านทหารมีอะไรรู้ไหมก็จะมีพัดลมฮิตาชิอ่ะ
อ่า
พัดลมที่ติดผนังอ่ะ
<laughs> โอเค
สายไปมาไปมาไปมา
อ่า
ต้องมี
อ่าอ่าเมืองไทยเมืองร้อนต้องมีพัดลมอ่า
พัดลม มันเมืองร้อนเมืองร้อนแล้วหน้าบ้านเนี่ยนะให้ ไม่ให้แบบว่าละเกะละกะ
อืม
พลเอกประยุทธ์บอกว่าหน้าบ้านไม่ต้องทำรั้วใหญ่คนไทยชอบนั่งกินเหล้าหน้าบ้าน
<laughs>
ฉันจะบ้าตายตอนนั้นก็อุ้มโมเดลเนี่ยไปให้
อ่า อ่า
ท่านก็ขยายเลยแบบเอาบ้านออกมาอีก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 แล้วก็สร้าง
อ่าอ่า
แล้วก็ไปของงบเพราะเราต้องมีระเบียบวินัยการเงินการคลังก็พม.ก็ทำขั้นตอนการของงบประมาณเอางบประมาณของงบประมาณงบก็ต้องไปที่สภาพัฒน์
อ่า
สภาพัฒน์ก็ต้องดูนู่นดูนั่นดูนี่ใช้เวลาใช้เวลาใช้เวลา4 ปีเต็มๆถึงจะเป็นประชากรได้
อืม
2 ปีเต็มๆในการที่จะคุยกับประชาชนและอีก2 ปีในการของงบเพราะฉะนั้นท่านอยู่มา9 ปีไง
อืม
นี่คือผลงานคุณพิชัยถ้าไม่เห็นก็แหกตาดูเสีย
อ่า
จะได้เห็น
แล้วไม่ใช่แค่คลองเปรมนะคลองลาดพร้าว
ลาดพร้าวใครทำไม่ได้ท่านทำได้
เออ เออ
แล้วนู่นสุขประชาที่ร่มเกล้า
อืม
ร่มเกล้าเนี่ยเป็นที่ดินทองคำเลยนะที่ดินขนาดใหญ่มากแล้วที่ดินอันนี้โผล่พุดออกไปเนี่ยร่มเกล้าเนี่ยไปออกไปที่สุวรรณภูมิได้
อืม อืม
บ้านสุขประชาบ้านสุขประชาเนี่ยสีเหลืองสีเหลืองหมดสีเหลืองหมดเลยนะแล้วบ้านเนี่ยก็เหมือนกันตอนเอาโมเดลไปส่งเนี่ย
อืม
เคหะไปส่ง นายกประยุทธ์บอกว่ามันเหมือนบ้านมันเล็กขยายออกมาอีก
อืม
<coughs> ขยายออกมาขยายออกมาขยายออกมาแล้วทำให้มันสองห้องแล้วก็หน้าบ้านอ่ะหน้าบ้านให้เป็นแบบว่าทางขึ้นอ่ะ
อืม
เผื่อคนแก่เขาจะได้ขึ้นลงรถวีลแชร์
อ่ามีทางลาด
แล้วไม่ต้องมีรั้ว
อืม
คนไทยชอบกินเหล้าหน้าบ้าน
อืม
พอเปิดบ้านไปปุ๊บให้มีโต๊ะอาหารด้วยนะ
อืม
แล้วก็มีพัดลมโบกโบกโบก
โอ้นี่คิดเผื่อถึงคนกินเหล้าเลยนะเออ
นี่บ้านสุขประชาแล้วก็ต้องมีห้องนอนห้องนอนซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางอ่ะทำครัวให้ด้วยนะครัวปูน
เออ อ่า อ่าอ่า
ทำครัวปูนให้ด้วยทำที่ระบายให้ด้วยทุกบ้านอยู่ได้จริงแล้วคิดไปถึงอะไรรู้ไหมอย่าต้องให้เขาต้องมานั่งใส่อะไรนะมุ้งลวดเหล็กดัด
อืม อืม
ท่านก็สั่งท่านพลเอกประยุทธ์ก็สั่งไป คุณจุติกับเคหะก็ทำบ้านสุประชา
อ่าอ่า
ทำทั้งหมด300กว่าหลัง ทีนี้พอพลเอกประยุทธ์พูดว่า อย่าให้เขาต้องมาจ่ายใช้จ่ายเงินในการติดตั้งแบบไอ้เหล็กมุ้งลวดเหล็กดัดเนี่ยมันแพง
ตกแต่งนู่นนี่นั่นอ่า อ่า
การเคหะก็ไปทำเว้ยพอส่งนี่เนี่ยพอเอามาปุ๊บฉันก็ตกใจมากเลยเคหะทำเหล็กดัดเป็นรูปลายเคหะเว้ย <laughs> โลโก้
อ๋อ
กูรู้แล้วว่ามึงทำ
กลัวไม่มีใครรู้
<laughs> ฉันจะโมโหชิบหายเลยทำไมกูต้องอยู่บ้านเคหะแบบเหล็กดัดเคหะตลอดเวลาวะนี่คือคนจริงๆที่ได้อยู่จริงๆนะ
<laughs> อ่า อ่า
นี่คือได้อยู่จริงๆ
ใช่
คนจนจริงๆได้อยู่บ้านดีๆ
เคยฟังประธานชุมชนคลองลาดพร้าวอ่ะเขาสัมภาษณ์นะตอนนั้นกรมประชาเขาไปจัดงานเปิดอะไรเนี่ยนะ
อ่า อ่า อ่า
ที่ทำเสร็จเรียบร้อยชุดแรกเข้าไปอยู่เนี่ย
อ่า
เขาบอกเมื่อก่อนเพื่อนไม่กล้าลูกไม่กล้าพาเพื่อนมาบ้านเพราะว่าอายว่าบ้าน
สลัม
เป็นสลัมอยู่ริมน้ำคำอะไรต่างๆวันนี้พอมีโครงการนี้เข้ามานี่นะอันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะ
ใช่ ค่ะ
เพื่อนร้อง มาบ้านลูก เพื่อนลูกร้อง
เพราะมันตอนนี้อยู่ริมคลองแล้วไงริมคลอง
คือว่าเพื่อนบอกว่าบ้านแกเนี่ยริเวอร์วิวเลยนะ
ริเวอร์วิว
เออจริงๆแล้วเด็กก็วิ่งเล่นนะผมไปดูเขาเด็กก็วิ่งเล่นแบบมีที่วิ่งเล่นอ่ะริมทางอ่ะเขาก็ปลอดภัยอ่ะ
ค่ะ
นะชาวบ้านก็ไปมาหาสู่ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข
ค่ะ
นะเออ
พี่จะเล่าอะไรให้ฟังนะพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะ
อืม
<coughs> ท่านดูสเกลของบ้าน
อืม
สี ต้นไม้ท่านบอกว่าเราอยู่ในรัชกาลที่10ให้ปลูกต้นรวงผึ้งสีเหลือง
อ่า อ๋ออ๋อ
เพราะฉะนั้นหมู่บ้านนี้สุประชาสีจะเหลืองหมดเลยอะเหลืองทั้งหมู่บ้าน
อืมอืม
แล้วก็จะแบบอยู่ได้จริง
ฮะ
คือไม่ใช่แบบไม่ใช่บ้านเอื้ออาทรอะซึ่งมันอยู่ไม่ได้จริงอันนี้เนี่ยเหล็กดัดอะเป็นลายโลโก้การเคหะ
อ่าอ่า อ่า
ไอ้นี่ก็บ้านะ
<laughs>
นี่เนี่ยเข้าไปนะ
อ่าอ่า
ประตูเนี่ยสเกลของจริงอยู่ได้จริง
อ่า แล้วก็สวยดีนะเนี่ยเออ
เนี่ยสีเหลืองสวยสวยสวย และหน้าบ้านเนี่ยให้ปลูกต้นไม้
แหมไอโลโก้มั้ง
อันนี้ไม่ใช่บ้านตัวอย่างนะอันนี้บ้านจริงโลโก้
ไอ ไอโลโก้เคหามนก็โดดเด่นเหลือเกินนะ
โดดเด่นทุกบ้านทุกบ้านโดดเด่นหมด แล้วเขาจะมีไซส์เขาจะมีสเกลแบบนี้แบบว่าเป็นบ้านเดียว
อ่า อ่าบ้านแฝด
แล้วก็เป็นบ้านแฝด
อ่า
และอันนี้ก็จะเป็นบ้านบ้านแฝดแบบนี้ใช่ไหม
บ้านแฝดนะผนังชนกัน
แล้วจะเห็นไหมว่าอยู่ได้จริง
อืม
แล้วเนี่ยหน้าบ้านให้ทำอย่างนี้ไม่ให้มีรั้วไม่ให้มีรั้ว
ก็สวยอ่าอ่า
ท่านสั่งไม่ให้มีรั้วท่านบอกว่าคนไทยชอบกินเหล้าหน้าบ้าน
อ่า
ท่านบอกให้เข้าไปกินในบ้านให้หมด จะได้เรียบร้อยแล้วให้ทำฟุตบาทกว้าง
อืม
เพื่อที่ฟุตบาทจะกลายเป็นอะไร สนาม
สนามเด็กเล่นอ่า
ออกกำลังกายเด็กเล่นนั่นนู่นนั่นนี่
อ่า
ท่านขยายของท่านเองท่านออกแบบของท่านท่านช่วยเคหะออกแบบด้วยและนี่คือคนได้จริงแล้วนายกประยุทธ์เนี่ย ทุกครั้งที่เวลามีการประชุมครม.เนี่ยท่านจะจี้คุณจุติ
ไปถึงไหนแล้ว
คุณจุติ ถึงไหนแล้ว
อ่า
หนึ่งถึงไหนแล้วสองคุณจุติ รู้ไหมถ้าพูดการที่ประชุมครม.เลยนะคุณจุติรู้ไหม
อ่า
ว่า ถ้าหากเราไปพบคนที่เขาไม่จนจริงเนี่ยห้องนอนมีห้องนอนจริง
อืม อ่าอ่า
ถ้าเราไปพบคนไม่จนจริงเราจะทำยังไงกฎหมายครับ
อืม
เอากฎหมายหลายฉบับไปเอาออกมาหมดเลยเคหะ
อ่า
ที่แบบว่าเช่าเอาไว้ของถูกๆแล้วไปปล่อยเอาออกให้หมดเลย
อ่า อืม
ขึ้นศาลกันไป 4-5 พันราย
อ่าคือต้องการให้มันตรงวัตถุประสงค์ให้คนยากจนได้รับจริงๆเลย
นี่ห้องน้ำสุขภัณฑ์อย่างดีเลยนะคอตโต้อย่างดีเนี่ยเหล็กดัดการเคหะ
เออ อืม อืม
พอบอกให้ทำเหล็กดัดแม่งทำโลโก้การเคหะเลยอะกลัวคนไม่รู้
อืม นี่ไงคุณผู้ชมเนี่ยฟังพี่ปองเล่านะแล้วผมเองก็ไปดูมาด้วยนะกับตามาเหมือนกันนะ
ไปดูมาใช่ไหม
ไอ้แฟลตดินแดงอันใหม่น่ะ
สูงสวยไหม
ผมเนี่ยพาทีมนะ
นี่เนี่ยเปิดมามีโต๊ะกินข้าวแล้วซื้อให้ด้วยนะโต๊ะกินข้าวเนี่ยถ้าบอกให้ซื้อ
เออ ขึ้นไปดูเลยนะ
นั่นน่ะเห็นไหมพัดลม
เออ
ที่นี่คือบ้านทหารชัดๆ <laughs>
คือมันดีมากเลยนะแล้วคุณผู้ชมเปรียบเทียบดูนะในสิ่งที่ไอ้บ้านโครงการของพลเอกประยุทธ์รัฐบาลพลเอกประยุทธ์กับบ้านเอื้ออาทรเนี่ยนะ
อืม ค่ะ อืม
สิ่งที่พลเอกประยุทธ์เนี่ย ที่ถ้าฟังพี่ปองเล่าคือบอกต้องมีไอ้นู่นต้องมีไอ้นี่ให้ชาวบ้านแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านเอื้ออาทรคืออะไรทุกคนก็จ้องจะลุมกินโต๊ะกัน
ใช่ การก่อสร้างอ่ะ
นะใช่ไหม
การก่อสร้าง
เนี่ยก็ติดคุกติดตารางกันไป
ใช่ไหม
อันนี้ไม่มีใครติดคุกติดตาราง
นี่เนี่ย อันนี้จะเป็นสเกลใหญ่ครอบครัวใหญ่เนาะอันนี้จะมี
อืม
บ้านโสดกับบ้านครอบครัว
อ่า
จะมีบ้านโสดบ้านครอบครัวแล้วก็บ้านคนชรา
อืม
แล้วเขาก็จะออกแบบอย่างนี้คุณจุตินี่เนี่ยของจริงนะนี่ของจริง
อ่า
แล้วก็คนพิการจะมีแรม
และ คนพิการจะมีแรมขึ้นไปไอ้ที่กั้นเอาไว้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนั่นกำลังทำนี่คือหมู่บ้านสุประชาของจริง
อ่า ป้านั่นดูอยู่เปล่าป้ามาดูหน่อยดิ
สำเนียง <laughs> แล้วมาดูแล้ว
เออ
นี่พลเอกประยุทธ์สร้างบ้านส่วนเปรมประชากรอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เขาคือทำให้บ้านทำให้สลัมกลายเป็นบ้าน
นะ อ่า
แล้วก็ให้บ้านเลขที่
อืม
ลาดพร้าวก็เหมือนกัน
อ่า
ก็เหมือนกัน
ผมเนี่ยเป็นเพื่อนใน Facebook ของหัวหน้าของพอชนะเขาก็จะส่งข่าวมาด้วยแล้วก็เวลา
อ่าอ่า
เนี่ยพอล็อตนี้เสร็จปุ๊บเขาก็จะมี ถ่ายรูปทะเบียนบ้านมา ล็อตแรกได้ทะเบียนบ้านแล้วแบบชาวบ้านหน้าตาดีใจมากเลย
เออ เขาจะดีใจมากเพราะเขาไม่เคยมีทะเบียนบ้านไง
เออเราก็เอาข่าวเขาไปออกเขาก็ขอบคุณใหญ่เลยบอกนี่ชาวบ้านเขาดีใจมากเลยว่าแต่ก่อนเขาอยู่แบบไม่มีทะเบียนอะ
เออ เออ ใช่
นะเออ
แล้วเนี่ยก็จะรื้อจะรื้อ จะรื้อ <coughs> ฉัน คุณพีรพันธ์ฉันขำขำคือกว่าบ้านจะออกมาได้กันรู้เลยไหม ตอนนั้นอะเราเกือบจะต้องสร้างตัวอย่างบ้านจริงๆขึ้นมา
อืม
ที่ตรงคลองพดุงตอนนั้นมันมีตลาดคลองพดุงใช่ไหมเราก็จะเลิกตลาดคลองพดุงเราก็จะเอาพื้นที่คลองพดุงนี่แหละสร้างบ้านแฝดเนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า โอเค อ่า
เออ
โชว์เลย
คือ เออ เพราะว่าท่านแก้ตลอดเลย
อ่าอ่า
สีเนี่ยนะคุณจุติต้องเอาสีไปคลี่ดูในถึงทำเนียบเลยอะ
อ่า
จะเอาเหลืองเฉดไหนครับท่าน
อ่า คือละเอียดนะ
เออ
แหม
อันนี้พลเอกประยุทธ์เป็นคนอันนี้ต้องยกเครดิตให้พลเอกประยุทธ์เลยนะเพราะว่า
นะ ไออีกโครงการหนึ่งเนี่ย
เธอ อันเนี้ยของเดิมเป็นอย่างนี้
อ่า
เนี่ยนี่คืออะไรนี่บ้านอะไร น่าเอื้ออาทร
อ่าเนี่ยนะ
มึงอะสมควรจะติดคุกน่ะเออ
นี่ไงพอพี่ปองบอกว่าคลี่คุณจุติคลี่ให้ดูสีอ่อนสีเข้มสีจางไอ้เอื้ออาทรก็คลี่เหมือนกันนะว่าใครได้กี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
นะ
อ่า
ที่ดินตาบอดกูซื้อราคาที่ปกติอะ
อ่า
แล้วสร้างมาหลายคนเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยดูซิเนี่ย
ชาวบ้านเขาเห็นอยู่ทำเลแบบนี้เขาก็ไม่ไปอยู่แล้ว
ใช่ใช่มันควรจะต้องทีนี้ไอ้ทางการเนี่ยท่านผู้ชมท่านไม่ว่าโดยกฎหมายนะพี่กอง
อืม
กฎหมายเนี่ยคือเหมือนกับระเบียบวินัยการเงินการคลังสภาพัฒน์เอ่ยอะไรเอ่ยเมื่อเขาออกมาเขาผ่านโครงการมาแล้วเนี่ย มีคนถามว่าทำไมบ้านเอื้ออาทรทุบทิ้งไม่ได้มันทุบไม่ได้นะ
อืม
ราชการเนี่ยคุณต้องไปทำ เอกสารอีกฉบับหนึ่งเพื่อที่จะล้างเอกสารฉบับนี้
อืม อืม เพราะถือว่าเอาเงินไปแล้ว
ถึง จะทุบทิ้งได้ใช
เอาเงินไปแล้วทำโครงการนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นพอทำแล้วคุณมีปัญหาอะไรไงคุณก็ต้องทำมาอีกอันหนึ่งเพื่อที่จะ
่ แล้วมันเป็นหลักฐานพยานหลักฐานในคดี
ถูก อืม
มันทุบทิ้งไม่ได้
มันถือว่าเป็นทรัพย์อะเป็นทรัพย์ของหลวงอะนะ
ใช่ใช่เข้าใจนะ
ก็เป็นไม่ต้องทุบทิ้งละเป็นอนุสาวรีย์ของความเลวทรามของนักการเมืองยุคหนึ่ง
ใช่ใช่ทีนี้ถามว่าเราจะมีบ้านแบบนี้อีกไหมเมื่อวานพระเจ้าอยู่หัวเสด็จแล้วเปิด
อืม อืม
อันนี้คือแนวนโยบายอันนี้ต้องให้ผู้ประสานชาวบ้านนะให้เครดิตพระเจ้าอยู่หัว
อืม
ท่านบอกว่าในยุคสมัยท่านเนี่ยท่านอยากเห็นอะแบบแค่กรุงเทพเอากรุงเทพ
อ่า
ก่อนเลยนะแล้วก็ทุกจังหวัดต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้น้ำใสไฟสว่างประชาชนมีบ้านและประชาชนเห็นน้ำพระทัยของในหลวงแล้วหรือยัง
อืม อืม
ประชาชนต้องมีบ้านให้สมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
อืม
ลดความเหลื่อมล้ำต่ำสูงเด็กต้องมีการศึกษาพี่ถึงบอกไงว่าโรงเรียนกทมเนี่ยมี400กว่าโรงเรียนรอบกรุงเลยเนี่ยทำอะไรให้ได้ดีกว่านี้ไหม
อืม
นะอันนี้เราก็ขออนุญาตนะ